ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาย่างปลาหมึกแห้งกินกันนะครับ ปลาหมึกย่างนะครับ มาดูวิธีการย่างไฟได้เลยครับ ครับ หลังจากที่ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำปลาหมึกนะครับมาย่างนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับในการย่างนะครับ แล้วก็ปลาวงหรือปลากระพงนั่นเองนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกใกล้จะได้ที่แล้วครับ ปลานี่ก็ซื้อมาจากอำเภอบ้านแหลมนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นปลาที่หมึกที่สดๆใหม่ๆนะครับ สะอาดรสชาติอร่อยทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะมาย่างนะครับ แล้วก็จะมากินกับข้าวเหนียวร้อนๆกันครับ ตอนนี้ก็ใกล้เลยครับ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ เชิญพี่น้องมากินด้วยกันนะครับ แล้วก็ย่างให้ได้จานพอดีนะครับ มันก็จะพอดีให้พี่น้องได้กินด้วยกันนะครับ อันนี้คือปลาวงนะครับ หรือปลากระพงนั่นเองนะครับ น่ากินมากๆเลยครับท่านผู้ชม มากินด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ หอมเลยครับ หอม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อร่อยมากๆทีเดียวนะครับ มาเด้อพี่น้องอีสานบ้านเฮา บ้านใกล้บ้านไกลก็ดี อยู่ต่างประเทศก็ดี เมืองนอกเมืองนามากินนำกันเด้อ ต่อไปสิพาพี่น้องมากินนำกันล่ะครับ ปลาหมึกย่างจิ้มข้าวเหนียวร้อนๆครับ มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน อีสานบ้านเฮา ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศก็ดี มากินนำกัน มื้อนี้กินข้าวเหนียวนะครับ ปลาหมึกย่างนะครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ และกับปลากระพงนะครับ ให้พี่น้องได้กิน เอา มา มา แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บอีหลี อันนี้ก็คือปลากระพงครับ ปลากลมหรือปลากระพง ที่มาย่างกินครับ มากินนำกัน กรอบอีหลีพี่น้อง จิ้มข้าวเหนียวเข้าไป หอม แซ่บอีหลี อร่อยติดใจกินกับข้าวเหนียว มา มา มากินนำกันครับ ข้าวเหนียวจิ้มเข้าไปครับ แซ่บอีหลี ปลาหมึกจักหน่อยครับ ปลาหมึก จิ้มข้าวเหนียวร้อนนี่แซ่บอีหลีครับ โอ้ หลายอีหลีพี่น้อง จานใหญ่อีหลีครับ เบิ่มเทิ่มเลยครับ จานใหญ่ สำหรับนะครับ ตัวนี้ก็ให้พี่น้องกินนำกันเนาะ แซ่บอีหลี อร่อยติดใจพี่น้อง อีสานบ้านเฮาก็แซ่บแน่นอน กินปลาหมึกอะ ปลาหมึกจิ้มข้าวเหนียว อิ่มไปมื้อหนึ่งนะครับ หากินยากอีหลีเด้ ปลาหมึกกับพี่น้อง สุผู้สุคนก็ได้เนาะ มา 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 กินข้าวแลงครับ ข้าวยามแลง อันนี้ก็เพื่อพี่น้องเนาะ กรอบสดสะอาดรสชาติอร่อย จานใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับพี่น้อง คงจะกินไม่หมดนะครับ คงจะเผื่อท่านผู้ชมครับ กินไม่หมดแน่นอนอาจารย์เนี่ยนะครับ ใหญ่มากทีเดียว แล้วก็น้ำพริกนะครับพริกดำครับพริกดำจิ้มน้ำพริกดำหน่อย แจ่วภูหลวงเมืองเลยครับ แซ่บครับ จิ้ม แจ่วภูหลวงเมืองเลยจักหน่อยเด้ อีสานบ้านเฮา อันนี้ก็กินจักหน่อยปลาหมึกครับ มื้อนี้อิ่มแปเลยพี่น้อง แจ่วดำเมืองเลยก็แซ่บอีหลีครับพี่น้อง กินแจ่วแล้วก็ ปลาหมึกนี่แหละปลาหมึกย่างนี่แหละมากิน กับปลากระพงย่างนี่แหละแซ่บอีหลีมื้อนี้ก็ได้ อิ่มแปได้มื้อหนึ่งทีเดียวครับ อันใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปมาหาสู่กันจับไม้จับมือกันจะได้ เดินทางไปพร้อมๆกันนะครับความสำเร็จอยู่ที่ มันบ่ไกลความฝันมันขึ้นอยู่กับเราจะ ตั้งใจย่างตั้งใจเดินทางบ่แค่นั้นนะครับ อิ่มแล้วครับพบกันคลิปหน้าด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม